สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาลงบอสกิจกรรมนะครับชิโรคุโรสีสันนะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ของช่องนะครับ ไปเลย ทีมใช้ทีมคล้ายๆเดิมกับที่ลงของ ไฮโลนิมัสนะครับ ก็แต่จะปรับเปลี่ยนเอาตัวฮิวหรือฮานาเอะออกไปนะครับ เปลี่ยนเป็นอาโกะแทนมา buff ให้ damage แรงขึ้นอีก นะแล้วก็ ผมปรับอะไรไปบ้างวะ ก็มีเอาเอาอาคาเนะมานะ เออเปลี่ยนเป็นอาคาเนะตัวหนึ่งด้วยนะครับนะลุยกันเลย <coughs>
じゃあ、行くよ。
อ่ะก็มาถึงแน่นอนนะครับ รอ ลุงโฮนะครับคอสห้า กดเปิด buff นะแล้วก็ลดเกราะไปนะครับ
優雅に
มันเป็นระดับ
排除いたします。
Extreme เพราะงั้น damage จะ หมายถึง damage ที่บอสจะทำใส่เราได้มันก็ค่อนข้างจะเบานะครับ
給食部の特製おせちです。
buff ให้มิกะนะครับ
準備は万全ですから。私が守るから。
ตัวเดียวเลย แล้วเดี๋ยวให้ดูว่า damage เป็นยังไง
丁寧にお願いいたします。
อันนี้คือแพ้ทางพื้นที่ด้วยนะ
気が利きますね。給食部の
แพ้ทางพื้นที่เห็นแดงเถือกอยู่นะ
分析完了。ここから先は進ませないよ。
<coughs> ใช่ป่าวะ จำได้ว่าแพ้ทางพื้นที่นะครับ
ありがとうございます。気をつけてください。ここも綺麗になりました。どう？丁寧にお願い。
この勢い。
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน จำได้ว่ามันแพ้พื้นที่นั่นแหละ
給食部の特製おせちです。
แต่เดี๋ยวจะให้ดู damage
準備は万全です。
ว่าขนาด
ここは私が守るから。
อย่างนั้นแล้วก็
皆
เอ้ย damage ยังล้นเหลืออยู่
お願いしますね。おかわりならたくさんありますよ。分析完了。弱点は把握。私はこっちだよ。ここは私が守るから。優雅に排除いたします。
Buff ยังอยู่ไหม
これはどうかな。
มีอยู่
給食部の特製おせちです。あとはお任せしますね。
buff จะหมดแล้วเอา buff หมดนะครับ กด buff ก่อนแล้วกัน
気をつけてください。これはどうかな。ここは私が守るから。
ก็ ยิงต่อเลย ตายแล้วมั้งเนี่ยเออ
ご主人様に勝利をプレゼントすること。それが私の責任であり。
กดกดไปแล้วฮะแปดล้านห้านะครับ แต่ก็นั่นแหละคือเราเน้น damage ที่ ตัวละครตัวเดียวนะ เดี๋ยวมาดูพื้นที่นิดนึงผมจำได้ว่ามันแพ้ทาง มิกะจะแพ้ทางนะครับ เป็นพื้นที่ ในเมือง ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเปิด เอาชัวร์ดูตรงนี้แหละ
もう。
เนี่ย เด้งเถือกเลย เด้งเถือกเลยแต่ยิงโคตรแรงเลย ก็ป้ายยากันอีกครั้งนะครับสำหรับตัวละครนี้ใครที่ยังไม่เปิดผมแนะนำให้ไปเปิดมา เป็นตัวที่โคตรแรงเลย โกงมากๆรู้สึกโชคดีมากที่ผมไม่ได้ไปปั้นคาซึสะก่อนใช่คาซึสะวะ เป็นโชคดีอย่างหนึ่ง ตอนแรกยืมเพื่อนเอาอ้าวอยู่ไหนวะ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมปั้นไปแล้วหรือเปล่าวะแต่ปั้นไม่สุดแน่เลย อ่ะนี่ไงชิบหายกดไปแล้วคือปั้นไประดับหนึ่งแล้วแต่ปั้นไม่สุดนะครับ แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรกดไปแล้วอ่ะนะ ก็มาให้ดูเท่านี้แหละครับเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ของช่องนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ